ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมธนคุงกันอีกแล้วนะครับ เช่นเคยกับ map Sky Runner นั่นเองนะครับโอ้ยพร้อมมาพร้อมทั้ง map ทั้ง mod นั่นเองนะครับ เสียง ก็ไม่ค่อยมีนะครับ ก็ไม่สบาย นะครับ ก็โอเคบัตรลงคอนะครับ ก็ โอ้ย โอเค สำหรับ map นี้นะครับ ก็มาต่อกันใน part ที่2นะครับ ก็เราจะมาเล่นในแบบของ normal นะครับ โอเค ซึ่ง part แรกเนี่ยเราได้เล่นแบบ very easy กับ easy ไปแล้วนะครับ โอเค สำหรับวันนี้เราก็จะมาเล่นกันเลยนะครับ <coughs> เอ้ย ลืม โอ้ย ต้องไม่ลืมที่จะ โอ้ย โอเค เสียงก็ไม่ค่อยดีอย่างจะ โอ้ย โอเคครับ ไปทีละบล็อก ตาม step เขานะครับ และ step เรา เพราะถ้าลัดไปมีร่วงแน่นอนครับ มีเหลืองแน่ ครับ ก็เด้งเหมือนเดิมครับ เนี่ยไม่ต้องตาม ไม่ต้องตาม step เอ้ย โอเค มาได้แล้วครับ ไปพะ stage 2 stage แรก fail 0เลยนะครับ ก็ใน part ที่แล้วก็ fail ไว้16ครั้งนะครับ ก็ ในแบบ easy นะครับ โอ้ยแม่งเฮ้ย อุ้ยอุ้ย มีปัญหาตรงที่มัน lag เนี่ยแหละครับ ถ้ามันไม่ lag มันจะสนุกมากนะครับ โอเคปะ ต่อ เอ้ย ผมลืมเปิดโหมดอันนี้ ผมลืมเปิดโหมด นี่ โอเค มันซึ่งจะยากสำหรับผมด้วยนะครับ ก็ทำให้ hardcore ขึ้นเยอะเลยนะครับ โอเค ไป ต่อ มา ฟึบ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย จุ๊บปุ๊บ อ๋อ ได้ละ ทางนู้นเลยได้ไหม อ๋อ ได้นะครับ แป๊บนึงครับ <coughs> โอ้ย ใครนินทากูวะเนี่ย โอเค ไป ต่อนะครับ ไป ได้ละ ได้ละ ใกล้ละ โอเค มาแล้วนะครับ ไป stage ที่3 ตอนนี้ก็ไป stage ที่4แล้วนะครับ ก็โอเค ต่อกันเลย ชึบ ไอ้ ได้ละ ชึบ อ๋อ อุ้ย ไอ้เหี้ยแม่งไกลยังเลยวะ ไปเลย เย็ดเคถึงด้วย เดี๋ยว shift ก่อนกด shift ไปก่อนเฮ้ยชุบได้แล้วไป first stage เอ้ย final stage เอ้ย first stage นี่มัน stage แรกโอเคแต่สุดท้ายแล้วโอ้โหโอเคครับก็อ่ะกลับมานะครับก็ซึ่งเกมหลุดนะครับเอ้ยไม่ใช่เกมหลุดอันนี้ครับโปรแกรมอัดวิดีโอมีปัญหานะครับก็เราจะมาเล่นกันต่อเอ้ยโอ้โหสองรอบเลยเดี๋ยวขอลดเสียงก่อนนะครับโอเคป่ะกลับมาเล่นกันต่อนะครับใน Final Stage น่าจะใช่นะครับ part นี้ก็ part ที่2ก็เหมือนเดิมครับอันเดียวพอนะครับไม่อยากเล่นเยอะนะครับเพราะว่ามีต้องไปกับดักควายต่อนะครับเฮ้ยชุบเอ้ยได้แล้วเว้ย back to hub tap here Color complete สีเสร็จสิ้นนะครับ fail 2 เย้เสร็จสิ้นไปแล้วอู้ได้แล้วนะครับกดไป complete เปล่าเนี่ยเดี๋ยวนะโอเคครับสงสัย Texture Pack ยังไม่โหลดหรืออะไรไม่ขึ้นนั่นเองนะครับก็นะครับก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับก็มาเร็วแล้วก็ไปเร็วอีกแล้วนะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ครับคลิปนี้อาจจะสั้นๆนะครับใน part ที่2นะครับก็สำหรับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กับ Subscribe นะครับถ้าเกิดไม่ชอบก็กดแชร์นะครับหรือถ้ายังแชร์ก็ให้กด Subscribe นะครับ <laughs> โอเคนะครับก็สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับกับ map Skyrunner นะครับก็จะมีมาอีกเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะถึงไอโบนัสนะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับวู้ Oh yeah.